สวัสดีครับทุกคนฮะกับพี่อาร์ตครับพากนรกไปกับชีวิตสัตว์โลกครับและมาคลิปแรกฮะวันนี้ฮะโอ้โหครับเสือโคร่งกับ สิงโตฮะบัวเสือ ครับคราวนี้มาเจอจิงโจ้ฮะเตะครับเตะนี่มันหยอกหรือมันตีกันจริงวะเนี่ย หยอกครับเกาไปที่เกาโชว์เกาไปที่หน้าอก <laughs> อีกตัวงงเกาไหมเตะครับโดดเตะครับค้ำคอเตะฮะ มาครับเอาครับโดนเตะไป2ทีจะเอาคืนอีกตัวถอยครับ เรียบร้อยฮะอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ฮะนี่มันเป็นเสือดาวครับกับสิงโต <laughs> มันยังไงครับเนี่ยโอ้จะหนีครับหนีขึ้นต้นไม้ไปเลยครับ โอ้ฮะและนี่อะไรเอ่ยเปิดออกมาเจออะไรครับ โอ้กุ้งโอ้โหนี่มันกุ้งมังกรเยอะแยะครับและปลาไหลมาเล่ครับโอ้ยซัดกันไปครับ กาดครับ นี่ ชิงแบบบัลลังก์ปลาไหลครับและนี่เป็นเต่าฮะมายังไงครับโอ้คิดอีกตัวขี้เกียจว่ายครับ <laughs> เกาะหลังมาฮะไม่ใช่ครับผสมพันธุ์และนี่ก็เป็นหมูดุดครับโอ้ปลาพยูนฮะ นี่ครับ <laughs> หาอะไรวะเนี่ย อนุภาพสวยๆงามปลากระเบนฮะ และ ไม่รู้ครับนี่มันอะไรกันโอ้ปลาฉลามตกได้ปลาฉลาม <laughs> โอเคครับมาดูคลิปแล้วก็พากสนุกไปกับพี่อาร์ตนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกับคลิปมันๆแล้วเจอกันอีกทีคลิปนะอุ้ยทำไมหมดเลยโอ้โดนกัดโอ้ทำไมมันหมดอย่างนั้นนะ โอ้โหครับรู้ไหม นั่นมันตกปลาแบบไหนวะเจอกันคลิปหน้าฮะ